โรคระบาดแห่งความเหงา อาการเจ็บป่วยใหม่ทางสังคม ความเหงาคือภัยคุกคามต่อสุขภาพระดับโลกนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงทั้งต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจค่ะ องค์การอนามัยโลกระบุนะคะว่าภาวะความเหงา มีความเสี่ยงไม่ต่างจากการสูบบุหรี่ สิบห้า มวนต่อวันค่ะ และคนที่รู้สึกเหงานะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ด้วยโรคซึมเศร้า ความดันโลหิตสูง และระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอค่ะ และในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ ความเหงาก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นของการเป็นโรคสมองเสื่อม หรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ ในประเทศอังกฤษนะคะ พบว่ามีประชากรราวๆ ห้าแสน คนค่ะ ที่ใช้ชีวิตตลอด หนึ่ง สัปดาห์โดยที่ไม่ออกไปพบปะกับใครเลยนะคะ และกว่าครึ่งของคนกลุ่มนี้นะคะ เป็นคนชราที่มองว่าตัวเองกำลังเผชิญกับปัญหาเหงาเรื้อรังค่ะ ส่วนในประเทศไทยนะคะ มีข้อมูลงานวิจัยการตลาดคนเหงาโดยมหาวิทยาลัยมหิดล พบว่ามีคนเหงาสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนค่ะ โดยกลุ่มคนที่เหงามากที่สุดกลับไม่ใช่คนสูงอายุนะคะ แต่ว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานที่มีสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือกลุ่มวัยเรียน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความเหงาจึงไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกอีกต่อไปนะคะ แต่ว่ากลายเป็นโรคระบาดใหม่ที่กำลังแพร่กระจายสู่คนทุกวัยในสังคมค่ะ ในยุคที่เรามีโซเชียลมีเดีย แต่ทำไมคนถึงยังรู้สึกเหงาได้ นั่นเป็นเพราะว่าโซเชียลมีเดียทำให้เราสร้างความสัมพันธ์แบบผิวเผินนะคะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กสหรัฐอเมริกานะคะ ก็บอกกับเราว่าการใช้สื่อออนไลน์ทำให้คนเหงามากขึ้นค่ะและการใช้เวลากับโซเชียลมีเดียมากกว่า สอง ชั่วโมงต่อวัน ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนเหงามากกว่าปกติถึง สอง เท่านะคะ และความเหงาก็ยังส่งผลกระทบต่อสังคมในแง่ของเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ ผลการวิจัยของ Bankwest Curtin Economic Center สถาบันวิจัยทางเศรษฐศาสตร์ของออสเตรเลีย รายงานนะคะว่าความเหงาส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจราวๆ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปีนะคะ เนื่องจากผู้คนโดดเดี่ยวตัวเองจึงลดการพบปะ ลดการทำกิจกรรมทางสังคม นั่นก็ส่งผลต่อการลดการบริโภคในตลาดลงไปด้วยค่ะ ในแง่ของตลาดแรงงานนะคะ ก็พบว่าพนักงานที่รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว ลางานบ่อยกว่าพนักงานทั่วไปถึง ห้า วันต่อปีค่ะ ด้วยเหตุผลความเครียดในที่ทำงานแล้วประเทศอื่นๆจัดการกับความเหงาของประชาชนอย่างไร ประเทศอังกฤษนะคะมีการตั้งรัฐมนตรีกระทรวงความเหงา หรือว่า Minister for Loneliness ขึ้นในปี สองพันสิบแปด เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ นโยบายสำคัญก็คือการส่งเสริมกิจกรรมชุมชนนะคะ อย่างเช่นการจัดกิจกรรมสันทนาการ แล้วก็การรวมตัวในพื้นที่สาธารณะ หรือการร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะ อย่างเช่นบริการไปรษณีย์ที่มีโปรแกรมให้บุรุษไปรษณีย์ได้ไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ ประเทศออสเตรเลียออสเตรเลียสนับสนุนสายด่วนและให้บริการให้คำปรึกษากับคนที่รู้สึกเหงานะคะ อย่างเช่นการทำแคมเปญ Let's Talk About Loneliness ที่ให้บริการพูดคุยกับคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวโดยเฉพาะค่ะ ประเทศเดนมาร์ก เดนมาร์กมีแนวคิดที่เรียกว่าฮุกกะนะคะ โดยเน้นการมีความสุขผ่านความสัมพันธ์ใกล้ชิด อย่างเช่นการกินข้าวกับเพื่อน หรือการออกไปทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวค่ะโดยมีนโยบายสำคัญอย่างเช่นการพัฒนาพื้นที่สาธารณะเพื่อดึงดูดคนทุกเพศทุกวัยค่ะ อย่างเช่นห้องสมุดนะคะ ที่ก็จะมีกิจกรรมเชื่อมโยงกับคนในชุมชน หรือการสนับสนุนชมรมให้จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่น การออกกำลังกายหรือว่าการทำอาหาร ความเหงาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนสูงวัย หรือปัญหาทางอารมณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมแล้วก็เศรษฐกิจที่รัฐบาลประเทศต่างๆกำลังให้ความสำคัญอย่างมากค่ะ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ